เชียงคานเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
เมืองแห่งการพักผ่อน
ครับ
ในบรรยากาศที่เป็นมิตร
ครับ
สงบ
ครับ
และปลอดภัย
ครับ อะไร
เอาได้แล้วเหรอ
ครับผมกุ้งอยากไปอีกตอนนี้อยู่ที่ถนน คนเดินเชียงคานนะครับอยู่กับ พี่ไก่นะครับซึ่งเป็นพี่ชายที่ดูแลผมตลอดเวลาที่มาเชียงคานแล้วก็อยู่กับ เพื่อนใหม่นะครับเป็นพี่ชายคนหนึ่งชื่อพี่หนุ่มนะครับซึ่ง
ครับ สวัสดีครับ
เดินทางมาจากภูเก็ตอยากจะถามพี่ไก่
อืม
เกี่ยวกับ ประวัติของเชียงคานว่าทำไมมันสามารถมาบูมเป็นเมืองท่องเที่ยวได้ ซึ่งในประวัติศาสตร์ว่ากันว่าที่นี่มันอาจจะเคยเป็นเมืองท่าใช่ไหมครับ แล้วทำไมมันทำให้อะไรมันทำให้เชียงคานเนี่ยเป็นที่รู้จัก
ในสมัยก่อนนะเนาะในช่วงปี
ครับ
2547 48เนี่ยประมาณนี้ในเรื่องของ
ครับ
มันมีพชเนาะพชนะ
องค์กรพัฒนา
องค์กรพัฒนาชุมชน
ชุมชนพอช
ก็มีโครงการบ้านมั่นคงเข้ามาเพื่อที่จะอนุรักษ์บ้านไม้เก่า
ครับ
ในเชียงคานเพราะว่าเชียงคานเราเป็นบ้านไม้เก่าเป็นเมืองท่า
อืม
นะครับ ก็เลยให้ชุมชนได้สำรวจ
ครับ
นะครับได้สำรวจก็ สำรวจได้222หลังนะที่ต้องอนุรักษ์
สำรวจคือสำรวจ
เพื่อที่จะอนุรักษ์ <coughs> จากงบประมาณของพชนี่แหละ
อนุรักษ์ อ๋อพอชมา
ใช่ครับ
อนุรักษ์คือเป็นบ้านไม้ เก่า
บ้านไม้เรือนเก่านะครับ
เรือนเก่าใช่ไหมครับ
เพราะกระแสของ บ้านไม้เก่าแต่ก่อนในการท่องเที่ยวเมืองเก่าอะเนาะเยอะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็ได้มหาวิทยาลัยมหาสารคามมาทำงานวิจัย
เขาใช้เป็นกลุ่มของอาจารย์หรือเป็นนักศึกษา
นักศึกษาครับนักศึก
อ๋อนักศึกษา
ษาลงมางานทำงานวิจัยเยอะมากเลยนะครับตอนนั้น
ก็อาจจะเป็นคณะแบบสังคมสงเคราะห์อะไรไหมครับหรือว่าเป็นคณะแบบ ทั่วไป
อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่เห็นนักศึกษาเข้ามาในช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ ครับ มาสำรวจมา ดูแลมา
ใช่มาออกแบบมาเขียน
ดูครับ
ภาพบ้านไม้อ่ะ
อ๋อนั่นน่าจะเป็นพวกคณะสถาปัตย์
สถาปัตยกรรมบ้าน ใช่นะครับมาทำประมาณนั้นนะ
สถาปัตย์เนาะ แล้วก็อาจจะมีการทำแผนที่ชุมชนอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ว่าเป็นจุดนี้จุดนี้222หลังมีตรงไหนบ้าง
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย มันก็ยังมองไม่เห็นว่าแล้วมันจะบูมยังไงอะ เพราะอะไร
ตอนแรก น้องกุ้งนึกถึงนะในช่วงปี2548 49ต่อ50เนี่ยมันเป็นช่วงที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารนะ
อ่ะ
มันมีBlackBerry นะจำได้ BlackBerry
BlackBerry นี่คือ 3G แรกๆที่ส่งภาพข้อความเสียงได้
ถูกต้องเลย ถูกต้องนักศึกษากลุ่มนั้นใช้ละ
ยุคตอนนั้น ทำไม BlackBerry มันถึงมา ส่งเสริมให้เชียงคานเป็นที่รู้จักฮะ
นี่แหละครับคือช่องทางการสื่อสารการตลาดยุคเทคโนโลยีเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะให้คนทั่วโลกเนี่ยมันสื่อสารกันได้
ครับ
อันเด็กกลุ่มวัยเนี้ยซึ่งเขาเป็นยุคปัญญาสากลเนี่ยเนาะ
อืม
เขาสามารถส่งสารเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆเขาให้กับคนทั่วไปได้รวมถึงสิ่งที่เขาประทับใจไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายวิว
ใช่ไหม อืม
หรือว่าวิถีชีวิตชุมชนต่างๆที่มันเป็นเสน่ห์
แสดงว่านอกจาก BlackBerry ตอนนั้นน่ะ มันยังไม่มี Facebook ใช่ไหมตอนนั้นคือไฮไฟ
ยังเลย ยังครับยังไม่มีเฟซบุ๊กเลย
แสดงว่าตอนนั้นคือไฮไฟ
ใช่ครับ
ไฮไฟที่ทุกคนสามารถลงรูปโพสต์ความรู้สึกโพสต์เรื่องราวได้
ใช่
เหมือน Facebook ในตอนนี้
ใช่ครับ
IG ก็ไม่มีตอนนั้น
ยังไม่มี
TikTok นี่ไกลเลย
โอ้ไกลไปเลย
ครับ
นะครับตอนนั้นมันเป็นกระแสยุคใหม่ที่โลกของการเปลี่ยนแปลงมันมา
อืม ครับ มันก็ถูกส่งต่อเด็กๆเขาก็ส่งต่อกันไป
ถูกต่อครับ แล้วจากนั้น มันก็มัน48 49เนาะพอมาปี50เนี่ย ทางงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เริ่มลงมาเขียนแผนที่แผนนู่นแล้วเขาก็จะเห็น
อืม
วิถีชุมชนเห็นเสน่ห์ของ
ครับ
ชุมชนเห็นเสน่ห์ของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนาะ
อืม ครับ
รวมถึงว่าสิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีในพื้นถิ่นเนี่ยเขามีเขาชอบ
อืม
เขาก็ส่งออกไป
ครับ
นะครับมันก็ประกอบกับเชียงคานก็โชคดีที่มีททท.เนาะ
อืม
ที่เป็นภาคี
ททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
การท่องเที่ยว ใช่
ครับ
เขาก็เลยมาถามเชียงคานว่าเอ๊ะถ้าจะเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
เอาไหม
อันนี้คือเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มที่จะแบบระเบิดเชียงคานออกไปให้โลกภายนอกได้รับรู้แล้ว
เริ่มเลยเริ่ม ใช่ททท.เนี่ยขายอยู่แล้วของการท่องเที่ยวเนาะเขาอยากอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แล้วมันเริ่มยังไงครับแล้วใช้วาระอะไร
เขาเริ่มแรกเขาทดลองนะก็งานออกพรรษาที่เชียงคานเนี่ยเชียงคานดังงานออกพรรษานะ
ปี51
ใช่ครับเขาเรียกว่า15ค่ำเดือน11คืองานออกพรรษา เขาก็เลยทดลองว่าเอ้ยเชียงคานลองค้นหาไอ้สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นดิ
อืม
มันมองจากทุนที่มีอยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทุกสรรพสิ่งเลย ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอาหารการกินภาษาเครื่องแต่งกาย
อืม
ไอ้นี่มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว
ครับ
รวมถึงคนในชุมชนก็คือหนึ่งสมองสองมือของชุมชน
ครับครับ
อะไรคือที่มันมีเสน่ห์หรือจุดขายนั่นเอง
อืม
เขาก็เลยไปค้นหาผาสาทและเคาะ นะครับเขาก็เลยตั้งชื่องานว่าลอยผาสาทดาราดาษณทีโขงปี51ก็เลยทดลอง
ลอย ลอย
ผาสาท
ลอยผาสาก
ดาราดาษ
ดาละดาด
ณทีโขง
นาทีโขง
ใช่ก็คือลอยเต็มแม่น้ำโขงเนี่ย
อืมในช่วงวันออกพรรษา
ใช่เขาก็เลยทดลองเลยว่าเอางานนี้มาเปิด
แล้วมัน work ไหมครับตอนทดลอง
ไม่
ยังไม่ work
ดำมืด
ก็
คนแต่คนไปนั่งกินพาแรงนะเขาเรียกถ้าภาคเหนือก็เรียกขันโตกอ่ะ
ขันโตกพาแรง
ตามริมโขงเห็นไหม
ครับ
ตามถนนริมโขงชายโขงเนี่ย
อืมอืมอืม
ดำมืดอยู่เลยใช้แสงไฟริบหรี่ริบหรี่
อืม ยังไม่ได้มีไฟเหมือน
ไม่เลยครับ
แบบนี้ฮะ ครับ
แต่นั่นคือวิถีชุมชนนะก็คือเสน่ห์ของชุมชน
พี่ไก่บอกว่ามันยังไม่ work
ยัง
แล้วเดินต่อไหม
เดินต่อ เดินต่อเพราะว่าเมื่อจะเดินแล้วกระแสของถนนคนเดินก็ดังแล้วแต่ก่อนที่นี่ไม่ใช่ถนนคนเดินนะ
ครับ
เขาเรียกถนนวัฒนธรรม
ถนนวัฒนธรรมริมโขงเชียงคาน
ใช่ริม ถูกต้องเลย
อ๋อ
ชื่อแต่กระแสถนนคนเดินเนี่ยดังมาก
อ๋อเพราะว่าที่ ถนนวัวลายที่เชียงใหม่ถนนคนเดินวัวลายเชียงใหม่
ใช่โอ้เยอะแยะครับ
ถนนคนเดินปายถนนแบบหลายๆที่ก็มีฮะถนนคนเดินที่วัดภูมินทร์ที่น่าน
อืม ตอนนั้นดังดังกระแสมากเลยเขา
อ่าฮะ ครับ
ก็เรียกกันถนนคนเดินกันหมด พอมาปี 2552
ปี2552นี่คือเป็นจุด
จุดพีคเลยนะจุดพีคเลยนะเขาฉลองเชียงคาน100
สำคัญเลยใช่ไหม ครับ
ปี
วาระฉลองเชียงคาน100 ปีตั้งขึ้นมาเฉยๆหรือว่าไงครับ
ใช่ ตั้งขึ้นมาก็ฉลองในวันงานออกพรรษานั่นแหละก็คือ
100 ปีจริงหรือว่า100 ปี
100 ปีจริงๆจริงๆมัน101 ปี
อ๋อก็คือมีการสืบค้นย้อนหลังตามประวัติศาสตร์ไปอะ
ตามสืบค้นทางประวัติศาสตร์เลยครับ 101 ปีนะครับตามที่ประวัติศาสตร์เขาเขียนไว้นะครับ
อืม ครับ
ก็เลยเปิดนั้นน่ะเป็นฉลอง100 ปีเชียงคาน100 ปี
อืม
วันนั้นนะคนระเบิดระเบ้อเลยนักท่องเที่ยวมา
พร้อมไหมครับตอนนั้นเชียงคานพร้อมยัง
โอ้ไม่พร้อมเลย ก็ชุมชนก็คือชุมชนนะครับเขาบอกว่าเขามีอะไรเขา
อืม
ก็ชุมชนอะ
อ่ะอย่างพร้อมไม่พร้อมผมไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่า มันก็ผ่านมาประมาณ10 กว่าปีใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกวันนี้มาเชียงคานยังที่พักริมโขงยัง หาไม่ได้พักกันง่ายๆนะคือยังเต็ม
ใช่
แล้วตอนนั้นนะเขาไปนอนกันที่ไหนครับ
ก็ชาวบ้านไงผมบอกว่าชุมชนน่ะมันมีปัจจัยการผลิต อยู่3อย่างที่เป็นทุน
ครับ
นึกถึงนะครับ1ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม2ทุกสรรพสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอาหารการกินสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว
ครับ อืม
ทุกคนชุมชนนั้นก็มีบ้านเรือน
ครับ
นั่นเป็นวัฒนธรรมการเป็นอยู่
อืมอืมอืม
ดังนั้นคนที่มาเชียงคานเนี่ย ถ้าอยากอยู่เขาก็เรียนรู้กับเขา
ครับ
ไปนอนกับชาวบ้านชาวบ้านก็ยินดีต้อนรับ
อืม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 
ผู้มาเยือนเสมือนญาติไงก็ปัดกวาดที่นอนกันโอ้ย
อืม ผมว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์ที่จุดประกายให้เชียงคาน บูมขึ้นมาด้วยมันเป็นอารมณ์ถ้าทุกวันนี้เขาเรียกโฮมสเตย์ใช่ไหมครับ
ใช่สมัยก่อนใช่เลย
เออเราไปอยู่บ้านเราไปขอนอนแต่เราก็อาจจะทำอะไรแลกเปลี่ยนกันนิดๆหน่อยๆครับ อืม
เป็นวิถีชุมชนเขา
นะครับ
นั่นแหละคือจุดขายเลยแหละ
อืม
ดังนั้นที่มาเชียงคานเห็นไหมว่าเชียงคานทำไมเชียงคานเขากำหนดว่าเชียงคานเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
เมืองแห่งการพักผ่อน
ครับ
ในบรรยากาศที่เป็นมิตร
ครับ
สงบ
ครับ
และปลอดภัย
ครับ วันนี้ผมคุยอยู่กับพี่ไก่เนี่ย
เป็นมิตรไหม
28 ธันวาคมปี 65 อีกไม่กี่วันเนี่ยจะข้ามปีใหม่เข้าไปสู่ปี 66
ครับ
ตั้งแต่ปี 2551 52 จนถึงทุกวันเนี้ย
อืม
เชียงคานเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่
อู้เยอะเยอะเยอะนะในมุมมองของผมเยอะเยอะในที่นี้หมายถึงว่ากระแสของการเปลี่ยนแปลงด้วยแหละอย่างรวดเร็วด้วยนะผมใช้คำว่าอย่างรวดเร็ว
ครับ อืมอืมอืม ครับครับ
เพราะว่า
ไหนจะเทคโนโลยีไหนจะโควิดไหนจะอะไรหลายอย่างอะ
ใช่เยอะเยอะไปหมดครับเปลี่ยนแปลงเยอะครับเพราะว่า ในเรื่องของเศรษฐกิจ ก็เปลี่ยนแปลง
ครับ
ด้านสังคมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อมีคนมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ครับ
สังคม ในเรื่องของวัฒนธรรม วัฒนธรรมก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันเยอะกันระหว่างนักท่องเที่ยวกับเจ้าของพื้นที่
ครับ อืม
สิ่งที่ยังอยู่คือทุนทางธรรมชาติโอเค
ครับ
ทุนข้อที่สองที่ยังอยู่คือทุกสรรพสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมเกิดการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของวัฒนธรรมบ้าง
อืม
<coughs> นะครับการเอาใจเขาไปใส่ใจเราเพื่อที่จะได้เงินมาบางอย่างก็ทำให้
ครับ อ่า
คน มี mindset ที่เปลี่ยนคือวิถีชีวิตเปลี่ยน
ครับ
<coughs> เพราะว่า mindset เปลี่ยนเนี่ย คนก็เริ่มเปลี่ยนถูกป่ะ
อืม
เมื่อคนเปลี่ยนเรื่องราวก็เปลี่ยน
ใช่ฮะ
ถูกป่ะ
ใช่ฮะ
ตรงนี้นะครับผมเลยมองว่าเชียงคานก็เป็นเหมือนกันแต่มันเชียงคานเนื่องจากว่า
ครับ
วิถีชีวิตของเขาอยู่เป็นแบบญาติพี่น้องการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันก็ค่อน
อืมอืม อืม
ข้างจะช้ากว่าที่อื่นบ้าง
อืม
ยังยึดโยงกันอยู่
ครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากรู้ครับถ้า
<coughs> ครับ
จะชวนคนมาเที่ยวเชียงคาน
อืม
กับสามคำสามเรื่องเอาสามเรื่องดีกว่าสามคำมันน้อยไป
ทำเรื่องเหรอ
สามเรื่อง
<coughs> เรื่องแรกผมจะบอกว่าเชียงคานมีทุนที่ โดดเด่น แตกต่างจากที่อื่น
อืม
สามารถโดนใจของคนทั่วๆไปอย่างเช่นเรื่องของธรรมชาติก่อน
อืม ทุนธรรมชาติ
ใช่ทุนธรรมชาติก็มีโดดเด่นแตกต่างแน่นอน
ครับ ครับ
วิธีคิดของคนเชียงคานเวลานำขึ้นมาเป็นจุดขายเนี่ย
อืม อืม
จะค้นหาเสน่ห์ก็คือโดดเด่น
อ่า
มองถึงเรื่องสิ่งที่มีอยู่
ก็เป็น ทุนของผู้คนทุนของภูมิปัญญา
ทุนธรรมชาติก่อนเลย
ครับ
อันที่สองเขามองถึงนะเรื่องของทุนที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือทุกสรรพสิ่งที่มนุษย์ใช้ภูมิปัญญาทำ
อืม
วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรสิ่งเนี้ยมันมีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วเขาดึงออกมา
ครับ อืม
<coughs> หาจุดขาย
ครับ
บางทีการแต่งกายอาจจะไม่เด่นเขาที่อื่นเขาก็ไม่เอามาขาย
อืมอืมอืม
ถูกปะ
ครับอย่างพวกผ้าม้ห่มผ้าลายอะไรก็มีทั่วไป
เอ๊ะ มีทั่วไป
ทางแพร่ทางเหนือก็มี
มันไม่เด่นไง
ครับ
ดังนั้นเขาเด่นเรื่องของประเพณี เรื่องความเชื่อ
ครับ
เขาก็เอามาทำ
ครับ
มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ในพื้นที่
อืม
ดังนั้น การค้นหาเนี่ยเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมเขาก็เลยดึงออกมาได้
ครับ
ทุนที่สามก็คือหนึ่งสมองสองมือก็คือทุนของคน คนนี่คือความ ที่อยู่ร่วมกันแบบ ยืดหยุ่นและก็ยึดโยง
อืม
โดยมี จินตนาการของคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน
ครับ
เนาะที่มีความเชื่อว่าพี่น้องเนี่ยยังรักกันอยู่
ครับ
นี่คือเสน่ห์ของเชียงคานผมมองว่า3อย่างเนี่ยมันกลมกลืนเขาใช้ทุนชุมชน
ครับ
เป็นตัวตั้งในการที่ขับเคลื่อน
อืม
บ้านเมืองของเขา
อืม
เพื่อให้เป็นจุดขายเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ติดใจมาเที่ยวแล้วนะครับติดใจ
อืม ครับ
แถมยังซื้อซ้ำซื้อซ้ำยังไม่พอนะ
กลับมาอีก
บอกต่อเพื่อนมาอีกไอ้เนี่ย
ซื้อซ้ำกลับมาอีกบอกต่อเผยแพร่สื่อสารออกไป
ครับ ครับเขาเรียกว่าเขาบริการลูกค้าแบบเขาขายแบบลูกค้าแบบมีแฟนคลับอะ
ครับ สุดท้ายครับ
ครับ
เชียงคานมีความขวัญไหมครับ
เชียงคานมีคำขวัญครับเชียงคาน เมืองคนงาม ข้าวหลามยาวมะพร้าวแก้วพืชแพร้วเกาะแก่งแหล่งวัฒนธรรม น้อมนำศิลปาชีพ ช่วงหลังๆมาคำขวัญมันก็จะยืดไปตาม
ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงครับ
นะครับ ผมเอาเท่าแค่นี้ก่อนเนาะ เออ
หวังว่าทุกคนจะมาเที่ยวเชียงคานและก็ได้ทราบประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในที่นี่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ไก่มากนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวให้ผมนะครับเดี๋ยว
<laughs> อันนี้สัมภาษณ์กันแล้วเหรอ
ยังไงก็ เจอกันนะครับอยากไปอีกจะทำคลิปแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันครับ